ทางอธิบดีกรมการค้าภายในคุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม พูดถึงที่บอกราคาไข่ไก่เนี่ยทางเครือข่ายสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่สี่แห่งปรับขึ้นนะฮะไข่คละหน้าฟาร์มนะฮะฟองละสี่บาทก็ขึ้นมายี่สิบสตางค์ก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่เห็นประกาศนี้นะครับแต่เชื่อว่าการปรับราคาไข่คละหน้าฟาร์มของเครือข่ายสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่สี่แห่ง เป็นการเกิดจากการที่ไก่เนี่ยออกไข่น้อยลงส่งผลให้อุปทานลดลงอย่างรวดเร็วนะครับในขณะที่อุปสงค์ยังคงมีอยู่ก็คือการกินมีอยู่แต่ผลิตออกมาได้น้อยลงนะครับคาดว่าน่าจะราคาสูงแบบนี้ในระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับเพราะนั้นถ้าผู้บริโภคไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ติดต่อได้ที่สายด่วนกรมการค้าภายในหนึ่งห้าหกเก้าคือคำว่าไม่ได้รับความยุติธรรมก็เขาก็ขายราคาเนี่ย
ค่ะ
ไม่ยุติธรรมก็คงหมายถึงกรณีอื่นนะอย่างเช่นเอ้ยขายไม่ติดป้ายราคาอะไรเงี้ยนะที่ที่ทางกระทรวงพาณิชย์เขาจะเข้มงวดเรื่องนี้แต่ถ้าราคาเนี่ยมันก็เป็นไปตามที่ต้นทางเขาขึ้นมาแต่ถามว่าสี่บาทเนี่ย อันนี้คือไข่คละหน้าฟาร์มนะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีเล็กเดี๋ยวมีใหญ่ส่วนใหญ่ไม่ใหญ่หรอกส่วนใหญ่เล็กๆเล็กจิ๋วกับเล็กธรรมดากับกลางๆประมาณเนี้ยนะฮะ แต่พอไปดูขายปลีกแล้วถ้าเขาคัดมาแล้วอะเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งโอ้โหท่านผู้ชม แผงหนึ่งจะเท่าไหร่เลยร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบกันเลยมั้งเนี่ยใช่ไหมฮะเพราะว่าเนี่ยไข่คละหน้าฟาร์มก็ตกฟองหนึ่งก็สี่บาทแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะทีมข่าวก็เลยไปสำรวจตลาดชุมชนท่าเดื่อที่เชียงใหม่นะครับเช้าวันนี้ก็มีผลกันเลย ในส่วนของเชียงใหม่เองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ได้ปรับราคาขึ้นทันทีนะครับเพราะว่าชาวบ้านเขาก็รับไข่ไก่หน้าฟาร์มมาขายรอบละหนึ่งสัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้า ต้นทุนใหม่เนี่ยก็คงต้องรอสัปดาห์ต่อไปนะครับท่านผู้ชม แต่ราคาไข่ไก่ที่ขายล่าสุดก็มีการปรับราคามาก่อนหน้านี้แล้วในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะนักข่าวที่เชียงใหม่ก็บอกว่าแพงที่สุดเป็นประวัติการแล้วนะครับพ่อค้าแม่ค้านี่บ่นแบบเดียวกันเลยฮะยอดขายลดลงไปเยอะเลยเกิดมาเพิ่งเคยเจอไข่ไก่แพงขนาดนี้นะครับแม่ค้าคนหนึ่งเนี่ยบอกว่าราคาไข่ไก่ปรับขึ้นมาในช่วงหนึ่งสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับเบอร์ศูนย์ปรับขึ้นแผงละหกบาทเป็นแผงละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับเบอร์หนึ่งปรับขึ้นแผงละห้าบาทเป็นหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทเบอร์สองและสามเนี่ยปรับขึ้นแผงละสี่บาทก็เป็นหนึ่งร้อยสามสิบบาทกับหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทคือก็ต้องบอกว่าแต่ละพื้นที่ในราคาไข่ที่เขาขายปลีกกันนะขายราคาไม่เท่ากันนะฮะก็อยู่ที่ว่าเรื่องของการขนส่งมีฟาร์มไก่อยู่ในโซนนั้นด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับ ราคาขายตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าแพงมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไข่ไก่คือทางพ่อค้าแม่ค้าประชาชนก็จะบอกแบบเดียวกันเลยจริงๆควรจะให้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาด้วยนะครับเพราะว่าเป็นโปรตีนพื้นฐานที่ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ราคาถูกที่สุดแล้ว